ตรงนี้ครับวุ่นวายแย่ง rune กัน มาดูซิว่าใครจะได้กี่ rune เฮ้ย Nigma ได้3 rune ครับ แต่คุณโลกี้ครับจะต้องเสียสละชีวิตเพื่อ rune นี้หรือไม่ โคฟีด combo มาแต่ว่า Legion Commander ครับ เอาเฮ้ยแข็งว่ะ อุ้ยว่ะเฟลิฟายว่ะ คุณโลกี้ยังไม่ตายครับ เอา2ตัวนี้ไล่อยู่ AA เดินช้ามาก 285 Legion เดิน 330 แตกนะครับ เรียบร้อย คุโรกี้เดินช้ากว่าครับ เลนกลางครับ miracle ครับ บล็อก creep มาดีเลยนะ ตำแหน่ง creep ดีสำหรับ miracle มาก เอมเบอร์พยายาม pull creep ไปแต่โดน Puck ตียับเลยครับ ตียับ ตียับยังต่ออยู่ ยังคงต่ออยู่ เดี๋ยว miracle ก็โดน creep ไล่ตี เลือดลดไปเหมือนกัน เลนล่างครับ combo โคฟีดกับไอ้สตาร์เลตคิงครับไลท์การ์ดครับ แต่ Legion Commander ครับก็สามารถ press attack แก้โคฟีดได้ครับ ก็ต่างคนต่างแก้กันไป ทำให้ combo เด็ดคิงกับ AA ในเลนนั้นด้อยลง เพราะว่ามันแก้ถอดได้เลย เลนบนเป็นเร่ท่านครับวายครับ มาเลนกับเฟเลสวอยดากอนไนท์เนี่ยก็ไม่น่าจะกดวอยได้ แต่ว่า โอ้โห สกอร์ creep น่าสนใจมาก เลนนี้เจอ GH ลาก creep วอยไม่ได้ creep นะครับ แถมไปด้วยท่านครับ โดน stun ให้ลุมตบกันอีก วายครับ ต้องวิ่งหนีไป ใช้ความถึกนี่ครับ ใครมาตีหมด ตีหมด ไมคอนโทรลตีหน้ายับหมด GH ก็หมุนตัวเล่นแล้วช่วยพ่น เป็นตัวตีไกลตัวเดียวในเลนเล่นง่าย รักษาระยะแล้วก็พ่นไป อ่านชื่อคนเล่นวอยหน่อยครับ เขาคืออาเมะปะ คนนี้คืออาเมะนะ แล้วนี่ครับด้วยท่านครับ โดน stun มาจนนี้เลือดน้อยมากครับไวแล้วก็นายไล่ตีมาและเรียบร้อย GH ได้ kill ไปนะ ง่ายๆครับ Dragon Tail โอ้ยแต่ Dragon Knight ไม่อัพพ่นไฟว่ะ อัพ Dragon Tail มาเลยอ่ะ โอ้ยใช้ได้ผลมากครับ เพราะพ่นไฟนะมันใช้ไม่ได้กับวอยวอยมัน Time Walk ดีกลับมาได้ ก็ไม่มีประโยชน์จะไปตอดมันก็อัพ stun มัน ไล่แทน เลนกลางครับ เอมเบอร์ครับ โดน Puck ไล่ยิง ไล่ยิง ไล่ยิงจะตายแล้วอะไล่ยิง miracle ครับ Puck ยังคงไล่ยิงอยู่ โอ้โห จะตายให้ได้แล้ว เอมเบอร์กด root มาแล้วแชปคืน miracle เฟลิฟายแล้วหนีไปตามลูกแก้วครับ ตัวเองก็จะตายเหมือนกันครับจังหวะนี้ เอมเบอร์กดยามาสเนฟไฟก็มา AA ก็มา miracle เลือดเหลือน้อยมาก แล้วมีวอร์ด โอ้โห ผมว่าจังหวะนี้ Puck ไม่รอดว่ะสเนฟไฟกด skill ดักได้เลยเนี่ยริวเชดเดอร์สเนฟไฟคุกกี้ไล่ยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยนะครับ miracle ตายเพราะความซ่า
Time that shot.
ซ่าท้าให้ลอง ตายเลย เอมเบอร์เปิด Flame Guard ก็โดน Puck ยิงธรรมดาอัดอยู่ดี เลนบนไมคอนโทรลเกือบตายครับพ่นไฟลด damage ฮีโร่ศัตรูครับเอลเดอร์ท่านไล่ตีไล่ตีเหลือ50ยังรอดอยู่ วายครับโดน Splinter Blast ไปเจ็บเหมือนกันวินเทอร์เวิร์นอย่างซ่าบินไล่บินไล่มี creep มาหนึ่งตัวมี creep มาหนึ่งตัว creep ตัวนี้จะเป็นหายนะของวายเอาแต่ Splinter Blast วืดโอ้โหไอ้ creep บ้าเดินช้า วายครับจะหันกลับมาตีแต่ว่าโดน GH โยกนิดหน่อยครับ โอ้โหเลนนี้มันดุเดือดแต่ไอ้วินเทอร์เวิร์นนี่แบบตีไกลตัวเดียวอะเล่นง่ายมากๆดูดิโยกเขาซะยับเลย เลนคิงครับเลเวล4ครับ LTW มีเชนเมลเจ้านี้โดนคุกกี้โดนริวเชเดอร์โอ้เจ็บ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 โดนเจาะเกาะด้วยเลนคิงเรียกกระดูกแล้วนี่ครับแก้ stun ให้ครับ LC แก้ stun ให้สแนปไฟ มันเอากันยากอยู่
Never refuse gold given.
เดี๋ยวด้วยไททันเดินเล่นอยู่ครับเฟลเลตวอยนี่ยังไม่ค่อยได้ creep ครับ score creep นี่แบบน้อยกว่าเลนคิงอย่างเห็นได้ชัดเลยเฟลเลตวอยนี่โดนกดหนักสุดในเกมแล้วแล้วก็ไนท์แบบโอ้โหมันก็เนี่ยโอ้โหมี GH Splinter Blast เฟลเลตวอยนี่ Time Walk แก้เลยครับแก้ damage กลับมาเจ้านี้ไม่ control เวล6แล้วนะต้องมาดูว่าดากอนไนท์กด ulti ตีป้อมแล้วจะโดนลุมยำหรือเปล่าแต่ว่าดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าโดนลุมยำนะแมคคอนโทรลครับได้ตีป้อม ปกติผมเห็นเขาบอกทีมจีนชอบมาลุมยำดากอนไนท์เวล6ไม่เหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้ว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 ดากอนไนท์เวล6โดนลุมยำนี่ไง เซนไฟมาแล้วคือมันก็ต้องกันหน่อยแหละไม่งั้นเดี๋ยวป้อมมันแตกเร็วเกินเดี๋ยวด้วยท่านมาลึกครับโดน stun ไปแล้วพ่นไฟอัดวายครับเจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะแล้ว AA โผล่มาด้วย Ice Vortex Splinter Blast ไล่มาตายหรือเปล่าตายพอดีโอ้ยยังเท่ GH สุดกูไปเลย เลนล่างช่างมันเถอะนะฮะ อย่างวันนี้ปักครับกด rune regen ฟาร์ม creep ป่าครับปล่อยลูกแก้วขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวด้วยท่านครับเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ฮีโร่ของทีม Nigma อยู่กันตั้ง4ตัวตรงนี้และมี stack ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ครับ ปักมากด skill ฟาร์มสบายใจเฉิบ โอ้ stack มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้มี item creep ป่า drop มาแจกจ่ายแล้วปักครับเดินขึ้น high ground เจอเซนไฟดักอยู่ยิงเละเทะ miracle ครับเลือดล้นเหมือนกันนะปักใบ2 Dream Coil 2ลูกแก้วเซนไฟตายไปเลยครับส่วนเฟรดบอยติด Dream Coil Time Walk ไม่ได้ก็ตายเหมือนกัน miracle โคตรเท่ double kill ครับ
Structures against
ปักตัวนี้ครับเอาเรื่องครับ skill 1เต็ม2เต็ม damage แรงมากๆครับเป็น timing ของเขาเลยฮะ โอ้โห Phase Shift ไม่ต้องรีบ up นะครับแผนนี้นะเพราะว่าเอาแต้ม skill ไปลง 1-2 ให้มันแรงๆก่อนดีกว่านะครับ
Tower is in danger.
ปั กที่เล่นมานานแล้วบางคนจะติดอัพ Phase Shift ไว้1นะ แล้วแต่เกมนะ แต่ว่า patch นี้ไม่จำเป็นนะเจ้านี้ Dragon Knight ครับโดนลุมยำตาม step ครับฮีโร่ที่เกิดมามาลุมตรงนี้หมดเสนอไฟ stun Ember ไล่ตี Legion Commander duel แต่ duel ไม่ทันครับ duel ไม่ทันเอา Miracle จะโดน duel แทนหรือเปล่าโอ้โห Miracle ใบแล้ววิ่งหนีออกมาโอ้โห Legion Commander เงือบเลย Ember ไล่ตีมา Elder Titan กระทืบหลับ Miracle หลับสนิทปุ๋ยปุ๋ยตื่นมาครับเจ้านี้ลุมตบวายต่อเอาวายโดน stun Dragon Tail มี Legion Commander แก้ให้วายโดน Miracle อัด damage จากใบและลูกแก้วแล้วแวบออกไปได้เลือดเหลือนิดเดียวโอ้โห Miracle นะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆ ได้ป้อมฟรีด้วยโอ้โห Nigma นี่ตอนนี้กำไรมากๆนะ กำไรมากๆนะเพราะว่าเนี่ย Wraith King ดันล่างแล้ว ดันบนได้บนได้บนได้แล้ว Faceless Void Chrono ไม่โดนอาเมะ โอ้โหเรียบร้อย Miracle god อีกแล้วหลบ Chrono ก็มา โอ้โห LGD บอกตอนนี้กูไม่มีอะไรไปทำเกมแล้วอ้าวใจเย็นนะระวังคุกกี้ดันวอยออกจากดีมคอยเอา Miracle มาจะโดนริวเชเดอร์ตายแล้วและ Miracle เอาตัวเองมาแลกกับวอยเฉยเลยครับโยนคืนทันทีฮะมอร์ติเมอร์คิดมาครับปางปูงปาง GH เจ็บมากโดนไฟลุกเรียบร้อยตายหมดเกลี้ยง Miracle กลัวเกมขาดเกินเอาโยนคืนซะหน่อยนะตายยากๆไม่เอาไม่โดน Chrono ตายแต่มาตายแบบสดเขาตายแทนนะ ไม่น่าเชื่อจริงๆนะท่าน Miracle นะ นอกจากท่านจะโชว์เทพแล้วเนี่ยท่านยังเอาใจใส่เรื่องคอนเทนต์ด้วย ตอนนี้คือ Nigma space เล่นดีกว่าเยอะเลยเนี่ยเลนกลางครับโดนโอ้ย Dream Coil Ice Blast ไม่ใช่ Ice Blast ดิไม่ใช่ Dream Coil พูดผิดไอ้ Dragon Tail Ice Blast นะครับแตกเลยนะครับ Ember Spirit เนี่ยผมว่าเป็น last pick ที่แบบ คือเลือกตระกูลสปิริตมาเจอ Puck ก็หนักแล้วอะแล้วมันมีทั้ง Dragon Knight อยู่แล้วมีแบบหลายๆตัวอยู่แล้วด้วยอะคือมันเป็นเกมที่เหมือนเลือก Ember มาฆ่าตัวเองมากๆเลยนะมัน Ember มันเล่นยากมากตั้งแต่ draft แล้วอะ นี่ครับโหมาต่อครับ แล้วเอาทำไมมันมี stack เยอะจังอะเอาแล้วโอ้โห Miracle กูได้อีก stack แล้ว นี่ใคร stack เนี่ยไม่น่าเป็น Nigma stack น่าจะเป็น LGD stack นะ โอ้โหแล้ว Dragon Knight ก็มาตีป้อมโอ้โหดูดิ Nigma ได้ tier 1หมดแล้วอะ ผมว่าถ้า Nigma ไม่โยนก็คือเกมนี้อยู่ในกำมือแล้วนะผมคิดว่า Ember mid มันสู้ไม่ได้อะ draft นี้มันหยุดเยอะไปอะแล้ว Ember เป็น last pick อะมันแปลกๆอะ แต่ตอนนี้ Nigma เล่นเป๊ะมากเฮ้ยดู นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรเอา Wraith King ครับโดนแล้ว Ember พุ่งมาก่อนครับและ Snapfire Rift Shader ครับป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 ับตายครับ เดี๋ยวทำไม mana อยู่ไม่พอเกิด What 180มี166 Elder Titan ครับสั่งเวยคืนไหมฮะโดน Dragon Knight blink stun และ Ice Blast ครับ Ember Spirit พุ่งหนีไปได้ครับออกกลางเลนไป ปักไล่มาต่อครับ Dream Coil ถึงหรือเปล่าและ Dream Coil ถึงครับเอมเบอร์เดินโซ่หลุดแต่โดนแล้วก็ไนตันต่อ combo ได้โคฟีและใบ Nothing to say ไม่มีอะไรจะเล่นจริงๆครับตายครับแล้ว miracle ครับมาสดกับเซนไฟต่อยิงด้วยวิชเบลดโคตรเจ็บวิชเบลดเนี่ยตัวเจ็บเซนไฟโดดหนีออกไปที่ป้อมแล้วก็ไนแปลงร่าง miracle ส่งลูกแก้วไปแล้วก็ไน blink มาแบบจัดจ้าน แต่ว่า LGD ครับยังเกาะป้อมอยู่ได้ครับ Nigma ถอยก่อนครับอย่าซ่าเกินไปเดี๋ยวจะโยนอีกรอบ เมื่อกี้ผมคิดว่า ILTW นี่ยังไงก็ไม่ตายนะงงเลยตรงนี้แล้ว blink stun ครับอ้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอีหยางโอ้โหอีหยางของคูโลกี้ครับ ยูอ่านไลน์กลุ่มมาเนี่ยโอ้โห combo สุดงามวืดเฉยไม่เคยเห็น combo นี้วืดเลยครับเห็นก็วันนี้แหละนะฮะ มันผมว่ามันเป็นหนึ่งใน combo ที่ง่ายมากๆครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันวืดได้ยังไงเหมือนกันนะเมื่อกี้ มันวืดได้ยังไงวะเนี่ย เอมเบอร์ครับแย่ง rune haste ปักไปได้ครับ miracle เครียดแค้นครับไล่มาครับกำลังจะทำการ miracle ไดโยนอีกแล้วครับสเนฟไฟโดนมาแต่ miracle ไม่โดนว่ะโอ้โห แพรวพราวจัดจัด อ้าวไม่ยอม combo จะโดนเขาเปิดก่อนแล้วนี่ครับไล่ support ก่อนครับเนี่ย GS โดนรู้แล้วหันกันไป Winter Curse ครับตัดเวลาได้นานอยู่ครับคุกกี้มาครับตรงนี้แต่หลบได้ครับ GH ครับและแอบ warp เลยครับเอมเบอร์สลับสเลลฟิตเรียบร้อยได้ Winter Wyvern ไป โดนไปครับโดน rune haste ไป เอา rune haste ที่แย่งมาทำเกม miracle ตอนนี้ได้ blink แล้วนะครับ ส่วนเฟลดวอยครับเฟลดวอยจนจัดครับมีแค่เจวาลินครับเอาโดน miracle ฆ่าแน่นอนครับเปิด blink แน่นอนครับไอบาร์กำลังลอยมาครับและไอบาร์ครับครอบวอยไว้แล้วครับวอยโดนไอบาร์และใบทันทีครับ miracle ครับยิงลูกแก้วและโอ้โหเป็น kill ที่ easy มากเอาจริงทุกตัวเนี่ยแพ้ทางปักหมดเลยนะครับทั้งวอยทั้งเอมเบอร์นะครับทำไมมัน draft อย่างนี้วะเขาก็อุตส่าห์เปิดปักมา pick 2เอาอยู่เลือกเอมเบอร์มา last pick เนี่ยนะ ตรงนี้ Nigma ครับเอาโรชานกัน ลุมยิงกันไปผมว่า LGD ไม่มีสิทธิ์มา fight โรชานเลยว่ะผมว่าถ้า LGD มาก็คือตายอ่ะเอาแล้วเดียบเซนไฟจะ ulti ดู miracle blink มา Dream Coil 2ไอบาร์ตามมาเปรี้ยงเซนไฟครับแตกแน่ๆครับ miracle ยิงอีก2ทีครับตายครับไมคอนโทรล blink มา stun LC รถโคฟีด combo แข็งต่อ draft มัน perfect combo จะจัด LC ครับตายแบบไม่ต้องทำอะไรฮะ เนี่ยดูดิ LGD fight ไม่ได้ครับเฟลดวอยมีโคโนนะแต่ว่าโคโนไปแล้วไงอะโคโนไปแล้วเซนไฟ ulti ไปแล้วหรือเอลเดอร์ ulti ไปแล้วก็ไม่มี damage อะไรเลยนะครับ โอ้โหแล้วนี่ครับโรชานครับโดนเข้าต่อทันที Nigma แบบคุมเกมนี้แบบจัดๆโชว์พลัง ทีมจากไวการ์ด ฟาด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  และเรียบร้อยและเป็น miracle ครับเก็บ Aegis ครับคนละ2ชีวิตกันเลดคิงไป Nigma ครับตอนนี้เขาจะไอ้นี่แล้วฮะแบบไล่ฆ่าแหลกลานครับ Wraith King ก็มี blink แล้วฮะเข้าทำจากระยะไกลและตรงนี้ครับมี4ตัวมาแล้วเอมเบอร์โดนเปิด stun ไอ้บาสมาเนี่ยดูดิขนาดมี LC คอยถอดยังไม่พออะ เพเสียงแท็กเดียวไม่พอจริงๆอ่ะ โอ้มันยากลำบากเหลือเกินครับสำหรับเอมเบอร์สปิริตครับ และเฟลตวอยกับเอลเรท่านครับอย่าบอกนะจะโดน Dream Coil 2ตัวเนี่ย miracle ครับ Dream Coil 2ตัวครับไม่2ว่ะ Dream Coil Faceless Void ตัวเดียวอ่ะปักโดนโคโนครับแต่เลือดไม่ลดนะครับมี Winter Wyvern ครับและแถม Faceless Void โดน Winter's Curse อีกต่างหากโดนใบ2ตัวโอ้โอ้โอ้โหโศกนาฏกรรม โอ้อ้าว LC เจอ LTW มาบอดี้ออกฟาดคลีไป500 miracle blink มา body block body block body block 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 LC โดน stun ต่ออีกเสนอไฟล์ลง ulti มาแต่ Nigma โฟกัสที่ลีเจอร์คอมมานเดอร์ตายนะครับ โอ้โห Nigma ตอนนี้แบบเล่นเขาอยู่ฝ่ายเดียวโอ้โห LGD กูแบบ ไม่เหลือภาพทีมที่2จีนเลย เดี๋ยว miracle จะได้ Desolator ครับ พูดเป็นเล่น พูดเป็นเล่นปักสายตี Phase Shift attack บวก25 damage Dragon Knight โดน focus damage ครับ root มา stun มาเยอะมาก แต่ไมคอนโทรลได้ heal จาก GH ครับ Nothing to say โดนไอบาร์ไปกด BKB แล้วหนีออกไปได้ครับ ตัวอื่นครับเซนไฟก็เลยโดนไล่ครับ miracle ไล่ตีเซนไฟครับ Witchblade เผาไปมี Legion Commander ครับแก้ให้ miracle เริ่มเจ็บแล้วระวังนะฮะ จังหวะนี้ครับเป็น BKB Ember นะเมื่อกี้ก็เลยทำให้ fight ออกมาดูไม่แย่นะเพราะ Ember นี่ก็รอดไปได้ Nigma ครับเกมนี้เล่นดีมากๆจริงๆครับ GH มี blink มี blink 3 4 คน ตอนนี้ 4 คนเนี่ยมี blink หมดเลยครับ ยกเว้นคุโรกี้ซึ่งคงไม่ต้องมีหรอกแต่ว่าที่เหลือมี blink หมดแล้วนะครับ คือมันเร็วมากๆนะครับ แล้วมันเก็บแบบเนี่ยดูดิ miracle เข้ามาวงใน Dream Coil 2เฉยเลยครับ และไอบาร์กำลังลอยมาครับเฟลเลตวอยจะโดนหรือเปล่าครับ แต่เอลเดท่านโดนครับ วายครับต้องวิ่งหนีไปแล้ว miracle เกือบตายโดน duel ครับแต่เขามี Aegis อยู่ครับ เอาแต่หูแต่ก็มีโคเอ็มเดดมาซ้อนอีก miracle โดนตันต่อจากเซนไฟครับเอลเดท่านหลับมา Phase Shift หลบหลับได้ครับ และ GH Winter Curse ใส่เอมเบอร์ miracle ยังไม่ตายครับ โอ้ท่าน miracle ครับยังได้รับการ save จากเพื่อนพ้องอยู่เอาเสียจิตจนได้ครับแต่เสียจิตพอดีเลดคิงเข้ามาครับ เลดคิงมาตันมาที่เอมเบอร์ครับ และดากอนไนครับลิงตันต่อครับบัคช่วยกันตีครับลุมมาเอมเบอร์ตายครับ miracle ครับโดน ulti เซนไฟครึ่งหลอดอยู่ไอ้ดากอนไนก็เจ็บเหมือนกัน เฟลเลตวอยกำลังมาครับเฟลเลตวอยมีโคโนครับมีโคโนครับ แต่ LGD ไม่เอาไม่สู้แล้วครับเฟลเลตวอยเลือกที่จะ warp หนีไปแล้วครับ คือเกมนี้เนี่ยเฟรดวอยรวยยังลำบากอะแล้วเฟรดวอยจนด้วยอะยิ่งลำบากกว่าเดิมฮะ วินเทอร์เวนครับเห็นเขาวิ่งมาครับแอบ warp กลับเลยครับแต่ว่า warp นานไปหน่อยครับ warp นานไปหน่อย warp ป้อมที่เพื่อนอยู่ warp 6วิโดน duel ตายเป็น damage แต้มแรกของเฟดเบียนครับไม่ก็อย่างนี้ก็ได้เหรอครับถ้า warp 3วิก็รอดไปชิวๆแล้ว warp 6วิครับอีหยังวะเนี่ย แล้วเฟรดวอยครับยืนตีกระดูกโดนใบสิครับดีมคอยอัดต่อได้เลยครับนั่นไงเรียบร้อยครับ มี Legion Commander ครับ Aghanim Shard Legion Commander โอ้โห Aghanim Shard Legion Commander ครับทำให้วอยติด BKB แล้วออกมาได้ครับแต่เฟดเบียนโดน Puck ยิงด้วย Desolator ตายเลยครับ และเอมเบอร์ครับโดนไล่ต่อ Puck ปล่อยลูกแก้วมาแล้วตามเอาเจอวอยเอาวอยโดนใบแล้วก็ไหนตามมาตันอีกรอบรอบนี้ไม่มี LC ช่วยแก้ตายครับ LGD ครับ ฆ่าวินเทอร์เวนได้ก่อนแต่ก็ fight สู้ไม่ได้อยู่ดีครับขนาดเมื่อกี้สวยแล้วนะคือวอยจังหวะแรกเนี่ยออกมาได้นะจาก Aghanim Shard แต่ว่าไม่ช่วยนะ damage จาก Puck สายตีนะเยอะจัดๆแถมแอสซาคูลัสประกอบร่างเป็น combo เจาะเกราะแบบเจ็บๆแล้วก็ไนท์นี่คือไม่ลดละไอเซนไฟนี่กลายเป็นตัวประกอบนะริวเชดเดอร์ยิงไม่เข้านะ และทาง LGD ครับเสียกันป้อมเรียบร้อยครับ วินเทอร์เอเวนมันมี Aeon Disk แล้วอะไม่มีทางเก็บได้ก่อนแล้วอะคือตอนนี้ GH แบบเอาชัวร์แล้วอะ Aeon Disk และนี่ครับส่งเลดคิงไปยืนตีบ้านแล้ว เลดคิงตีบ้านด้วย Armlet Assault Cuirass โดนหลับไปหน่อยครับ หลับนานเลยแหละกว่าจะตื่นไมคอนโทรลกับ Puck ก็เลยช่วยตีครับได้ป้อมฮะ บาแรกครับโดนตีต่อครับ LGD จะกันยังไงไหวแล้วครับเนี่ย Puck ปล่อยลูกแก้วครับแล้วเข้ามาซ่อนในป่า LGD มอบบาแรกไป1เลนครับ1เลนท้วนครับมอบให้ไป LTW โดนหลับขากลับครับ แต่คงจะไม่โฟกัสเลนคิงก่อนมั้งเอาแล้ว Puck เข้าไปทำอะไรครับ Puck เข้าไปดีมคอยใส่เอลเดอร์ครับแล้วโอ้โหมี Aghanim Shard ของ LC ทำให้ไอเอลเดอร์รอดครับเป็น miracle ครับกำลังจะโยนแล้วครับแต่ miracle Phase Shift ไปครับแล้วมีเพื่อนมาช่วยเติมครับ miracle ครับตายครับ cooldown blink มาไม่ทันครับเฟรดวอยครอบได้เลยครับเจ้านี้ครับ GH จะ warp ไปไหนครอบทับมัน เอ้าโดนหลับครับออฟเฟรดวอยโคโนยังไม่มาครับแต่ GH ครับโดน duel แล้วและเรียบร้อยครับทีม Nigma แตกไป2คนเนื่องจาก miracle dive เข้าไปนะครับ โอ้โหกลับไปดีๆตั้งแต่ barrack แตกก็ดีอยู่แล้วนะ miracle ต้องขอซะหน่อยนะขอเล่นลูกลีลาซะหน่อยนะครับ เอาล่ะ Nigma ครับถ้าเสีย Aegis นี่ content เลยนะเสีย Aegis รอบนี้มี Aghanim Shard นี่ content มาแน่นะ แต่ damage ของทีม LGD ครับเอาโรชานค่อนข้างช้าครับ เอาไม่ทันครับเอมเบอร์ไม่ใช่เอมเบอร์ปักเกิดทันแน่ๆครับดูทรงแล้ว แล้วเลดคิงครับลิงก์มาหา LC ครับฟาดฟาดเอา2ทีตายเลยครับเฟดเบียนครับเฟดวอยโดนตีอยู่ครับ เอมเบอร์พุ่งมาโดนแล้วก็ไนตันครับและมีหลับด้วยท่านมาสวยครับโดน2ตัวครับคุโรกี้เกือบตายครับแล้วคุโรกี้โดนเอมเบอร์ฟันตายไป miracle มาดรีมคอยใส่เฟรดวอยเฟรดวอยหันกลับไปโคโนสวนครับและมีวินเทอร์ไวเวิร์นคอยกันให้ครับไม่ว่า miracle จะโยนยังไงจะมีท่าน GH คนนี้คอยดูแลครับทางนี้ดากอนไนท์โดนเอมเบอร์โดนดูเอลแตกไปครับ LGD ครับดูดีมากๆตอนนี้แต่วินเทอร์ไอ Winter's Curse มาอีกแล้ว เลดคิงเกิดชีวิต2โอ้โหสแลกขาดโอ้โหตายหมด แต่ปักโดนเซเนไฟคุกกี้ stun miracle ตาย oh my god LGD ยังมี buyback อยู่ครับโอ้โหผมว่า Nigma นี่คนที่จริงจังที่สุดคือ GH ว่ะ แบบ GH แบบว่าต้องตามล้างตามเช็ด miracle ตลอดครับและไอ Aghanim Shard LC นี่ส่งผลมากๆครับกลายเป็นแบบเฟดเบียนกดให้คนไหน save คนนั้นได้ตลอดครับ เอาเรื่องครับ อ้าวแต่ปัญหาของ LGD ตอนนี้คือไม่มีโคโนครับ มาแล้วมาใหม่แล้วครับโลชานตัวนี้ต้องเอาครับ เคลียร์วอร์ดก่อน Nigma เคลียร์ vision ครับแล้ววิ่งเข้าโลชานครับ ทางเฟรดวอยเนี่ยก็ยังไม่ได้ BKB ครับ ยังไม่ง่ายครับในการ join fight ครับเอมเบอร์ BKB เหลือ6วิละโลชานตัวนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นของ Nigma แหละครับเพราะเฟรดวอยมาไม่ทันครับแต่คำถามคือใครจะได้ Aghanim Shard อันนี้ไปจะเป็น miracle นะ คลีมาครับLTW ครับขึ้นมาใหม่ครับเอมเบอร์ชับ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 โดนสับไปทีโคตรเจ็บ nothing to say แล้วโดนหลับด้วยครับ LTW ครับแต่มีไมคอนโทรลครับคอยยืนช่วยตอดป้อมด้วยฮะ และได้ฮิวจากเทเวนครับฮิวแรงมากๆครับ โอ้โหโคเอ็มเรครับอ้าวทาง LGD ครับเลือกกด Fortify บ้านครับ แต่บ้านเลือดเหลือน้อยเกินไปครับแต่ครับ เอลเดอร์ไททันเมื่อกี้เสีย cooldown skill 1ไปทุบมา miracle กด Phase Shift หลบเลดคิงหลับแป๊บเดียวครับทาง LGD ครับเฟรดวอยยังไม่อยู่เลยครับ เฟรดวอยยังไม่อยู่เลยครับพยายามฟาร์มนอกบ้านอยู่แต่บาแลกเลนบนแตกไปแล้วครับทางไมคอนโทนครับ blink มาตีป้อมกลางต่อครับไมคอนโทนเล่นอย่างซ่าครับ miracle warp ไปที่ creep กลางครับไปเคลียร์มาครับดันมาทั้งเลนนะ Nigma ครับนำ 20K แล้ว โอ้โหโดตาพลัสให้ 99% แล้วครับ สำหรับโดตาพลัสเนี่ยตอนนี้ไม่มีโอกาสพลิกแล้วนะ เฟรดวอยตอนนี้ item ก็เริ่มมาครับ BKB แต่ว่ามันก็ไม่ทันเกมเลยนะยังคงเพียบ net worth แล้วเนี่ยจนมากๆครับ LTW เนี่ยรวยชิปเลยนะ รวยไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยว BKB นี่มันอันใหม่นี่หว่า ILTW ครับ BKB 9 วิครับ มันเป็นชิ้นถัดไปจากเนี่ยเขาออกที่เหลือก่อนแล้ว BKB มันเพิ่งมาเลยเนี่ยครับ ยังไม่ได้ใช้เลยครับ โห Dragon Knight ก็เพิ่งใช้ไปครั้งเดียวเอง BKB Dragon Knight 8 วิโห คือไม่ชนะ fight ก็ไม่รู้ยังไงแล้วนี่ดูภารกิจครับ ภารกิจเฟดเวียนกับ Nothing to Say ครับแล้วเขาถ้าเขาเก็บ Winter Wyvern ได้ก่อนนี่โคตรโคตรเจ๋งเลยนะอ้าวแล้วตรงนี้ยังไงครับในบ้านครับ นี่ดูดูดูแนวหลังแนวหลังแนวหลังเอมเบอร์โผล่มาครับรู้แล้ว Winter Wyvern ครับมีอีออนดีดครับ และเอมเบอร์โดนดีมคอยติดคาถาฟ้า stun ครับ Nothing to Say ครับภารกิจ mission ล้มเหลวตายครับแถมเฟเรตวอยจะโคโนแต่โดน stun ก่อนครับไม่ได้เล่นครับ Time Walk หนีครับวินเทอร์เอเวน blink ตามมาและวินเทอร์เคิร์ดอัดไปครับเฟเรตวอยครับตีวินเทอร์เอเวนก็ไม่ได้ GH แข็งตัวเองล่วงหน้าไว้ก่อนเลยโอ้โหเอาเพลย์จะจัด เฟเรตวอยพยายามวิ่งหนีครับแล้วก็ไนท์สามารถ blink ตามได้และ stun มา1ดอกครับ ยังไม่มี damage ครับอาเมะยังคงสบายดีอยู่ครับแต่ที่เหลือนี่ครับอาซัดป้อมแล้ว ซัดป้อมแล้วเฟเรตวอยวาร์ปกลับมาที่บ้านแล้ว ภารกิจล้วง support ล้มเหลวนะอุตส่าห์อ้อมหลังเข้าไปและ GG ครับ Nigma ครับได้เกมที่ 1 ของซีรีส์นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผม โอ้โหก็ต้องบอกว่าเจิมถูกนะครับเห็นตั้งแต่ draft นั่นเอง ก็เป็นไปตามคาด เยี่ยม เยี่ยม ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะแล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ